ตัวเหรียญนะคะเป็นไตรมาสห้าเก้ามียันนะคะยันอันนี้เป็นเป็นอ่าของของหลวงพ่อรวยนะคะแล้วก็มีหมดนะคะยันตรงนี้นะคะแล้วก็มีไก่ขนาบข้างนะคะ
สองห้าสี่ห้าหัวเขา
เฮียเลขโค้ดองค์นี้อยู่ไหนเนี่ย
เลขโค้ดเหมือนปีพศเลยสองห้าสี่ห้าด้านล่างไงล่างขวา
เนี่ยอันนี้นะ
ล่างขวาหันหลังไปเด็เออล่างขวานั่นแหละ
อันนี้สอให้ดูสองห้าสี่ห้า
ห้าสี่ ปีพศลูกเลยเออ
สองห้าสี่ห้าดูกันนะคะตัวเหรียญนะคะเลี่ยมจัดเต็มมากเพราะว่าองค์นี้เขาจัดสร้างน้อยเฮียจัดสร้างกี่องค์อะ
ใจจิวนะ ใจจิว
ลอง search หาได้ปะ
หลักพันอ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ
หลักพันหรอ
เพราะว่า
นี่นี่ในองค์นี้ในในสมุดเล่มนี้มีปะ สมุดหลวงพ่อรออ่ะ
เออเดี๋ยวเจอให้ก่อน
อ่ะให้เฮียให้เฮียหาให้ระหว่างนี้ให้เฮียหาให้เดี๋ยวให้เฮียดูว่าองค์เนื้อทองคำเนี่ยเขาจัดสร้างแค่กี่องค์นะคะสำหรับใครแบบว่า อาจจะมีเงินเย็นอยู่ระดับหนึ่งแต่ไม่อยากได้เงินก้อนพี่ๆค่อยๆผ่อนไปแต่ละเดือนก็ได้นะซอบอกเลยว่าไม่ไม่เสียหลายเพราะว่าให้ออมได้ขนาดนี้คือแบบเป๊ะมากจริงนะองค์นี้ดีไซน์งานเลี่ยมจะเป็นงานแบบยกซุ้มหัวสิง ฝังเพชรประดับนะคะเทคนิคการฝังเพชรขององค์นี้นะคะ สองพัน กว่าองค์ใช่ไหมคะคุณเบนซ์
ใช่สองพันกว่าเดี๋ยวสองพันเท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวกำลังหาอยู่
ขอบคุณมากค่ะสำหรับสำหรับข้อมูลคุณเบนซ์ขอบคุณมากนะคะ สองพัน กว่าองค์เฮ้ยอันนี้ก็ใกล้แล้วสิสองสี่สองห้าสี่ห้า ก็ต้องประมาณสองเนี่ยเอาที่แน่นอนมาเออ
เออ กำลังหาอยู่
นะ องค์นี้นะนะคะเลี่ยมยกซุ้มหัวสิงฝังเพชรที่ตาที่เขี้ยวแล้วทุกจุดแล้วเซาะด้วยร่องคืองานมันจะดูหรูแต่ไม่ได้ดูแบบเพชรโล้นจนเกินไปทำการเซาะร่องนะคะประปรายตามจุดต่างๆให้มันดูมีความแบบเฮ้ยแปลกแล้วก็ไม่ได้แบบดูเพชรจ๋ามากดูมีความแมนดูติดแกลมนะคะแล้วที่สำคัญนะเอาดูหูกระต่ายห่วงห่วงอย่างนี้ค่ะ นะคะมันมีความ flexible หรูหรานะคะเชื่อมต่อกับสร้อยใส่มาแล้วองค์เดียวจบเลยสวัสดีค่ะท่านนายก <laughs> นะคะอันนี้นะระดับที่ว่าใครใส่เนื้อทองคำนี่คือดีนะคะรุ่นไตรมาสองค์นี้นะคะอ่ะนะฟังดีๆนะ ตัวดานเลี่ยมดีไซน์นี้นะคะซ้อใส่เม็ดไข่ปลาประกบกับหลอดทองประกบด้วยเกลียวคู่นะคะให้ดูด้านหลังค่ะงานเนี้ยบเนี้ยบแบบองค์นี้เลยนะเนี้ยบเนี้ยบแบบองค์นี้เลยนะคะเฮียเจอยังเนี่ย
ต้องหาข้อสรุปก่อนหาแล้วสรุป
นะน้ำหนักของกรอบองค์นี้อยู่ที่ สิบแปดจุดแปดแปด กรัมเฮ้ยตัวเลขยังดีอ่ะตัวเลขยังเฮงรวมซีเรียบร้อยนะคะ สิบแปดจุดแปดแปด กรัมนะคะตัวองค์พระนะคะตัวองค์พระนะคะเลี่ยมอยู่ที่ไซส์สามตังจำนวนถึงสี่สิบเอ็ดเม็ด นะคะตัวเนื้อทองคำเนี่ยของตัวเหรียญเนี่ยหนักอยู่ที่บาทนิดๆ สิบห้าจุดสาม กรัม สิบห้าจุดสาม กรัมค่ะนะคะนะ สิบห้าจุดสาม กรัมสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะงานเลี่ยมองค์นี้ เพชรรัสเซียอยู่ที่หกปลายๆนะหกหมื่นปลายๆรวมเพชรแท้งานเลี่ยมนะคะ อยู่ที่ประมาณ
เฉพาะเลี่ยมผูกเพชรผูกเพชรเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโดยประมาณนะคะประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโดยประมาณสำหรับงานเลี่ยมนะสำหรับพาราเช่าองค์นี้นะคะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นท่วนประมาณ
อยู่ที่ สองหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ลดหนึ่งพัน
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์
หารสิบ
ตกเดือนละสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ออมได้สิบเดือนนะรับส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะงานกรอบ